สวัสดีครับสวัสดีครับโหพี่อมรแบบไม่ได้เจอกันนานมาก
สวัสดีครับ มีสิบปี
โอ้โหสุดๆอ่าแนะนำให้กับน้องๆในช่อง Online Station เราหน่อย
ผมพานุพงศ์เป็นกรรมการบริษัท Sicom Amusement เป็นตัวแทนจำหน่ายของ Capcom แล้วก็เรานำเข้า Resident Evil โฟร์ ครับผม
อ่าด้วยความที่ชื่อเหมือนกันก็เลยเรียกพี่อมรนะครับพี่อมรเนี่ยนะโอเคเอาผู้บริหารมาตอบคืออย่างนี้เรื่องมีอยู่ว่าใน
ครับ
live chat พวกผมตอนที่พวกผมทำตัว Resident Evil สี่
โอเค
น้องๆถามเยอะมากมีแค่สองประเด็นรบกวนเวลาพี่แค่สองประเด็นประเด็นแรก
ครับ
Collector Edition เขาดราม่ากันกระจายเลยของไม่มาบ้างของไม่พอไม่มีจ่ายอะไรอย่างนี้กับเราอะพี่ประเทศไทย
ขอไม่ตอบเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาดีๆยังไง
เออมันน้อย
โอ้โหมันน้อย
มันน้อยจริงๆ เพราะว่าต้องบอกว่างี้เดิมทีปกติเราจะได้จำนวน ร้อยเปอร์เซ็นต์ คราวนี้เราจะได้แค่ สิบเปอร์เซ็นต์
เราได้แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เองเหรอพี่
สิบเปอร์เซ็นต์ มันมีเหตุผลคือมันเป็นเรื่อง shortage ของการ production ของเขา เพราะว่าตอนนี้ต้องบอกว่าวงการเกมนะครับ limited ทั่ววงการเกมของเอเชีย ใช้ซัพพลายเออร์เจ้าเดียวแต่ตอนนี้เจ้านี้เขาฮอตฮิตไงเขาก็ทำไม่ทัน
อ๋อง่ายๆเลยก็คือเอ่อซัพพลายเออร์ที่ทำให้มีบริษัทเดียวทุกคนไปใช้แย่งกันใช้
เพราะเจ้านี้ทำดี
เออมันเจอสถานการณ์อะไรที่จีนมันจะต้องมีวันหยุดนู่นนั่นนี่
มีวันหยุดตรุษจีนอะไรอย่างเงี้ยคิวอะไรอย่างเงี้ยหลายๆอย่างมันก็เลยทำให้มัน shortage เขาก็อยากผลิตเยอะอยู่แล้วแต่มันผลิตได้ไม่เยอะไง
อ๋อโอเคเข้าใจแล้วครับ
แต่ว่าอีกเกมหนึ่งอะหนักกว่าอีก
อะไรอ่ะ
เซลดา
อุ้ย <laughs> เซลด้าหนักกว่าอีกเหรอ
หนักกว่าเซลดาผมบอกเลยยืนยันเลยแม่งโหดกว่าเยอะตอนนี้นี่สังเกตว่าจะไม่มีใครพูดถึงเรื่องเซลดา ซี อี
โอ้โอเคนะครับก็เรียกว่าได้คำตอบเบิ้ลพลัดเข้าไปอีกแล้วกันนะครับว่าเออนี่คือคำตอบนะครับว่าซัพพลายเออร์ไม่สามารถผลิตได้ทันจริงๆคำถามที่สองครับอันนี้เด็ดสุดจะมีซับไทยใน Resident Evil สี่ไหมครับ
ไม่มี
โอ้ให้กำลังใจเราหน่อยคือตอบแบบว่าหลีกเลี่ยงก็ได้อะไรก็ได้
มันเขาประกาศมาตั้งแต่ต้นแล้วมันไม่มี
เหรอ
เออเขาประกาศมาตั้งแต่ต้นแล้วถ้าประกาศว่ามีมันมีแล้ว
เอาโอเคก็คือไม่มี
ไม่มีมันเหตุผลเนี่ยมันตอบยากเพราะว่าผมไม่ใช่แคปคอม
โอเค
ผมตอบมันได้แค่เดา
อ่ะโอเค
อ่าเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่ความจริงแล้วถ้าผมเดาแล้วเขาไปตัดท่อนที่ผมพูดแล้วบอกว่าเป็นความจริงอ่ะ
<laughs> เฮ้ยไม่ไม่ผมลงทั้งแผงเลยอ่ะ
คุณจะลงทั้งแผงคุณเนี่ยตบแล้วก็บอกนี่นี่นี่ ขออย่างนี้ขอให้เข้าใจก่อนว่าอย่างแรกคือมันเป็นการคาดเดา
<laughs> เอาดีๆเอางี้ ครับผม
คาดเดามันเกิดจากว่าแบบเขาคงจะมีการเก็บสถิติดูข้อมูลแล้วเขาเห็นว่าไม่สมควรจะมีมั้ง
อ๋อ
อันนี้เมื่อของที่มันควรจะมีเขาก็ทำมาตั้งหลายเกมเนอะ
ครับ
อยู่ดีๆเขาก็ไม่ทำแสดงว่าเขาคงจะไปหาข้อมูลมาแล้วว่ามันไม่สมควรจะมีอาจจะเพราะว่าเราใช้น้อยไหมเราอาจจะเก่งภาษาอังกฤษไม่เปิดซับ
โอเค เออ อ่ะจะอะไรก็ตาม
จะอะไรก็ตามแต่แต่ว่าอันนี้ผมไม่รู้จริงๆเพราะผมไม่ใช่แคปคอม
โอเคแต่เขาประกาศแล้วว่าไม่มี
เขาประกาศแล้วไม่มี
อ่ะก็ณตอนนี้นะอ่ะก็หวังว่าอนาคตไม่แน่เขาอาจจะอัปเดต
แล้วตอนนี้
patch อะไรก็ว่ากันไปและนี่คือคำตอบจากพี่อมรสายคอมนั่นเองครับ
ครับผม